หนุ่มต๊ะ วริษฐ์เตรียมเป็นคุณพ่อแล้วค่ะภรรยาตั้งท้องลูกคนแรกแล้วล่ะค่ะต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ป้ายแดงด้วยก่อนอื่นเลยต้องขอแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่อย่างต๊ะ วริษฐ์และภรรยาคนสวยอย่างแอนวริษฐาต๊ะออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมว่าตอนนี้ภรรยาตั้งท้องแล้วล่ะค่ะได้โพสต์ระบุแคปชั่นว่าวันนี้ผมขอพาสมาชิกใหม่มาทักทายทุกคนนะครับโบกมือทักทายกันหน่อยคนเดียวที่ผมจะยอมให้แทรกกลางระหว่างเราคือเด็กน้อยคนนี้แหละครับต่อไปการเดินทางไม่มีแค่เราสองคนแล้วนะแต่เป็น3คนแล้วครับเราเคยผิดหวังเสียใจกับการสูญเสียลูกถึง2ครั้งแอนเคยท้อจนผมเชื่อว่าความตั้งใจจะทำสิ่งดีๆเขาจะต้องมาไว้จะมาเล่าให้ฟังวันหลังนะครับผมได้ไปไหว้ขอลูกกับแอนมาด้วยงานนี้ทางทีมงานต้องขอแสดงความยินดีกับทางคู่เลยจริงๆค่ะต้องมารอลุ้นเจ้าหนูน้อยแล้วแหละค่ะว่าเพศจะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแต่เชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่ดูจะรักและหลงเอาตัวน้อยไม่เบาละค่ะเป็นยังไงเรามาชมภาพไปพร้อมๆกันเลยค่ะ